ครั้งที่สอง นับจากอาทิตย์ที่แล้วนะ ของการบรรยายธรรมเรื่องสติปัฏฐานสี่หัวข้อสติปัฏฐานสี่โดยท่านอาจารย์เฉลียวอุตตมปัญโญ จากวัดโกโรโกโสอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยา ซึ่งในคราวที่แล้วท่านพระอาจารย์ก็ได้แสดงถึง เรื่องของ บุญของบาป การทำบุญทำบาปการรับผลของบุญของบาป นะ ซึ่งถ้าพูดจริงแล้วการทั้งบุญทั้งบาปในพุทธศาสนาก็มี หลายอย่างหลายระดับการรับผลก็เหมือนกันแต่ถ้า โดยสรุปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ หรือการทำบาปก็คงจะมีเฉพาะ3ทางหรือ6ทางที่ท่านอาจารย์ได้แสดงไว้แล้ว นะ ตอนนี้ในวันนี้ท่านอาจารย์คงจะได้มาแสดงเหตุผลอะไรต่างๆที่ละเอียดลึกซึ้งลงไป ของการทำบุญ เหตุใดจึงจะต้อง เพียรละอกุศลเจริญกุศล ตลอดถึงการรับผลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงขั้นสูงสุด หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ อาจารย์ก็จะได้มาแสดงให้เราฟังในวันนี้ นั้นถ้าใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็ คงจะสอบถามกับท่านอาจารย์ได้เอง นะในวันนี้เพราะว่า หลังจากวันนี้ไปแล้วก็คงจะ อย่างน้อยก็คงจะเป็นหลายเดือนนะกว่าท่านอาจารย์จะได้มาอีกครั้งหนึ่งนะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าเผื่อใครฟัง การบรรยายเหตุผลในทางพุทธศาสนาแล้วต้องการที่จะเข้าถึงเหตุผลด้วยการฝึกปฏิบัติ ทางโครงการก็จะมีการฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐานในวันที่8 9 10 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะที่เนี่ยนะฝึกที่นี่3 วันกับ2 คืน ถ้าใครสนใจที่จะ ทดลองฝึกปฏิบัติก็เดี๋ยวคงสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้ทีหลังนะ แล้ววันนี้ก็ขอกราบเรียนท่านกับรัตนาท่านอาจารย์ครับ
หน้าผาสุก ซึ่งมีต่อสาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย ไปที่บ้านงานเขามา งานเขา แต่งงานบ้างงาน ไปก็เห็นเจ้าภาพเขา ยังไงเขาปักดอกไม้บูชาพระ ปักดอกไม้บูชาพระ ก็มองดู แล้ว ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา แล้วก็มาที่นี่ ก็มาเจอที่นี่ เห็นมีดอกบัวบูชาพระ ดอกบัวนี่จะบูชาพระไม่ใช่เหรอ ใช่ไม่ใช่ แล้วทำไมเบนดอกออกมาข้างหน้า ก็จะบูชาพระไม่ใช่เหรอ ก็ไม่เอาไอ้ข้างสวยไปหาพระล่ะ บ้านที่เขาแต่งงานเขาก็เอากล้วยไม้ไปบูชาพระ ก็มองดู เขาเอาไอ้ทางดอกสวยๆอะ ออกมาข้างนอก เอาทางก้านเขาไปหาพระ แล้วก็บอกว่า บูชาพระ ทำอย่างนี้ถูกไหม ไอ้ที่ถูกก็บูชาใคร ที่ถูกก็บูชาใคร ก็บูชาพระเหรอ บูชาพระทำไมไม่เอาทางดอกเข้าไปหาพระ ก็ดูดินะเนี่ย ก็เห็นเอาทาง ดีๆแดงๆออกมา ข้างนอก เอาทางไม่ค่อยสวยไปหาพระ
แต่เจตนาค่ะเจตนาว่าจะบูชาพระแต่ทีนี้ปฏิบัติไม่ถูก
อ๋อเจตนาจะบูชาพระ แต่เอาข้างไม่ดีไปให้พระ
ที่ทำไหม
นี่เรื่องของอะไรเนี่ย ที่ทำอย่างเงี้ยเรื่องของอะไร ใครคนทำเนี่ย ท่านพระครูหรือใครเนี่ย เจ้าหน้าที่ ลูกศิษย์คนไหนคนทำ แล้วคนไหนรับสั่งมาจากใครให้ทำอย่างนี้ ทำเองเหรอ ลูกศิษย์คนไหนจำไม่ได้เหรอ ไม่อยู่นะ ที่ทำอย่างเนี้ยเรื่องของอะไรเนี่ย ตอบให้ได้นะว่าเรื่องของอะไรถึงได้ทำอย่างนี้ จะบูชาพระหรือจะบูชาลูกตาตัวเอง โยมว่าไง เดี๋ยวนึกซะก่อนค่อยตอบกันนะ จะบูชาพระพุทธเจ้าหรือจะบูชาลูกตาตัวเอง
สองอย่าง
อาจารย์จะตอบงั้นไหมอ่ะ ตอบอย่างเดียว
มันได้สองอย่างอาจารย์
ได้สองอย่าง
เราได้ด้วยพระก็ได้ด้วย
พระเอาทั้งก้านไปเราทั้งดอกมา
ก็หน้ามั่งหลังมั่งอาจารย์มันไม่ได้เอียงหน้าไปบอกเลย
พระก็จะไปถือสาแล้วนะบูชาแล้วนะไปนะ พระพุทธก็พูดไม่ได้เราจะเอะอะไปพระบูชาง่ายก็แล้วกันไปฮะ เอาเถอะเมื่อบูชาแล้วก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่ว่าจะต้องตอบให้ได้ว่า ทำยังไงถึงทำอย่างนี้ เรื่องของอะไรเนี่ยทำให้เป็นอย่างนี้ ฮะ โลภะ ตอบดี เรื่องของโลภะอยากเห็นของสวยๆถูกต้อง เรื่องของตัณหา เรื่องของตัณหา ที่คนทำรู้ไม่ทัน เรื่องของตัณหาที่คนทำรู้ไม่ทัน อย่างนี้เรียกอนุสัย อนุสัยนอนเนื่อง นอนตามละเอียดยิบใช่ รู้ไม่ทันหรอก มีโยมคนไหนจะมีความคิดเป็นอื่นไหมว่าไม่ใช่เรื่องของตัณหา มีโยมคนไหนจะแย้งไหม มีก็แย้งไม่ว่าอะไรฮะ เป็นอันมาตกลงนะไม่มีใครแย้งนะ เรื่องของตัณหาจึงได้ทำอย่างนี้ แล้วรู้ไม่ทัน เนี่ยถ้าพระพุทธพูดได้จะเสียใจไม่น้อย ดีท่านพูดไม่ได้ท่านก็ไม่ว่าอะไรยกยอดไป เป็นของคนบูชาไป เนี่ยเรื่องของตัณหาที่เป็นอนุสัย สัตว์รู้ได้ยาก รู้ได้ยากทำกันเยอะจะไปที่ไหนก็อย่างเงี้ย ตัวอาตมาเองก็อย่างเงี้ย พอไปแต่งงานเขากลับมาถือดอกไม้มาเอาใจกันมา ปากเชี่ย ปากใจกัน แล้วเอียงเอียงจากการหมุนหมุนหมุนให้ทางดีก็มาหาลูกตาตัว พอหมุนเสร็จถึงได้รู้ว่าอ๋อ จะบูชาลูกตาเรา แล้วทำซะดีใช่ไหม บูชาของพ่อจะดีแต่ไอ้ทางนั้นก็มาหาลูกตาตัว มันก็เอาทั้งที่รู้ๆนั่นแหละ นี่คือเรื่องของเขาเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่าอยู่ลึก รู้ได้ยาก เนี่ยเรื่องที่รู้ได้ยากลึกๆอย่างเงี้ย เราถึงจะต้องเวียนเกิดเวียนตายกันอยู่ ให้สิ่งเหล่านี้ไม่หลุดไปจากใจแล้วก็ ยากนักทีเดียว ที่จะหลุดพ้นไปจาก ข่ายของเขาได้ <coughs> ตอนนี้ให้รู้จักเขาซะก่อน เนี่ยว่าเนี่ยลักษณะของเขา ลักษณะของเขา โยมจำไอ้ตรงนี้ไว้เหอะ แล้วอีกหน่อยจะไปปฏิบัติสติปัฏฐานถูก ว่าเวลาเขาข้อปฏิบัติสติปัฏฐานที่ถูกต้อง ที่จะขุดรากเหง้าของกิเลสขั้นอนุสัยจริงๆนะ เขาละเอียดลึกซึ้งขนาดไหน ทำไมเองมีส่วนเป็นลูกศิษย์อาจารย์ประโมทอยู่โดยปริยายไม่ใช่โดยตรง บางทีก็ฟังท่านพูดบ้างอะไรบ้างก็จำอาจารย์ชัยวัฒน์พูดบ้างก็จำอาจารย์แนบพูดบ้างก็จำ แต่ก็ทันนะทันท่านอาจารย์แนบทัน แต่ก็ทันอย่างทันนั่นแหละทันอย่างที่ไม่ได้อะไรจากท่านน่ะ ทันนิดๆหน่อยๆท่านก็สอนหลักๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้อะไรเป็นแก่นเป็นสารจากท่านมา ห่างท่านมาซะก่อนแล้วก็ท่านก็จากไป <coughs> นี่คือตัวอย่างเรื่องของอนุสัย กิเลสขั้นอนุสัย โยมรู้จักท่านนี้พอ ท่านนี้พอ <coughs> เวลาพูดธรรมะ ใครพูด เวลาพูดธรรมะเวลาจะพูดธรรมะเนี่ยคนจะปฏิบัติเนี่ยต้องรู้อะไรแต่อะไรพอสมควรนะ <coughs> เวลาจะพูดเนี่ย ถ้าภาษาอภิธรรมเขาว่าใครพูด นามหรือรูป
นามสั่ง
นามสั่ง แล้วใครพูด โอ้ยเก่ง เก่งนะ ว่าก่อนไม่เก่งอย่างนี้เลยนะ เที่ยวหลังๆนี่เก่ง เวลาพูด รูปพูดละ ภาสิเต ภาเวตุนหีภาเวภาสิเตตุนหีภาเว ในภาวะที่นิ่งหรือพูด <coughs> เมื่อรูปพูด ถามว่าพูดกับใคร ก็พูดกับคนฟัง ถามว่าใครพูด รูปพูด ถามว่า ใครอุปการะให้พูด นามที่เป็นกุศลเป็นตัวปัจจัยอุปการะให้พูด ถามว่าใครสั่งให้พูด ตัณหา ตัณหา <coughs> ตัณหาแหละสั่งให้พูด เห็นบอกว่าอวิชชาปัจจยาปุญญาภิสังขารา ความไม่รู้ในอดีตความอยากได้สุขในข้างหน้า จึงเป็นปัจจัยแก่ปุญญาภิสังขาร ทำให้กุศลจิต เป็นจิตตชรูปคือรูปที่พูดที่เกิดจากกุศลขึ้นมา พูดอย่างนี้ไอ้การพูดเรื่องที่เป็นกุศลเนี่ย มีวิบากไหมพี่โสภา มีผลไหม ไอ้ผลของการพูดธรรมะเนี่ยจะนำไปเกิดอีกไหม นำไปเกิดอีก ไอ้การที่มีธรรมชาติที่นำไปเกิดขึ้นอีกเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสที่ไหนว่า ความเกิดเป็นสุข มีไม่มีไม่มี ชาติปิสุขาไม่มีที่ไหนแม้ความเกิดก็เป็นสุข แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ เพราะนั้นไอ้การพูดนี่แหละเป็นปัจจัยที่จะให้วิบากต้องเกิดอีกเกิดอีกก็ได้ทุกข์อีก เพราะนั้นไอ้ตัวที่สั่งให้พูดเนี่ย ตัวตัณหา ลักษณะอย่างเนี้ยเรียกว่ากุศลเจริญ อนุสัย เจริญ กุศลเจริญอนุสัยก็เจริญ <coughs> ไอ้ตรงเนี้ยพูดเลยทิศเลยทางไปหน่อยแต่ว่าพูดซะเถอะ เพราะว่าจะไม่มาอีกหลายเดือนนะ ถึงไม่คิดถึงก็ไม่ง้อแล้ว ไม่ง้อแล้ว <laughs> ไม่คิดถึงก็ไม่ว่าอะไรแล้ว
ตามไป
<coughs> ลักษณะอย่างเนี้ยกุศลเจริญอนุสัยเจริญ ก่อนจะทำข้าวอาหารไปถวายพระตอนเช้าอ่ะ ถามว่าใครทำ รูปบังน้ำบ้างช่วยกัน ทำถามว่าใครสั่งให้ทำ ตัณหารู้ได้ไงว่าตัณหา ก็เพราะกุศลอันนี้มันมีวิบากที่จะนำไปเกิดอีก เพราะนั้นการใส่บาตรที่ไม่แยบคายด้วยเหตุผล ก็ชื่อว่ากุศลเจริญ อนุสัยก็ เจริญกามตัณหาก็เจริญเพราะจะได้ภพชาติใหม่ขึ้นอีก นามรูปที่ไปตั้งขึ้นในภพใหม่น่ะ ชื่อว่าได้อะไร ได้ทุกข์ นามรูปที่ตั้งขึ้นก็ได้ทุกข์ขึ้นมาอีก <coughs> เนี่ยเราก็วนเวียนอยู่ในกามสุคติภูมิอย่างเนี้ย แต่ก็ยังดีนะยังดี กุศลเจริญอนุสัยเจริญนะยังดีดีกว่าอกุศลเจริญอนุสัยเจริญใช่ไหม แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ตัวสติปัฏฐาน ที่จะต้องปฏิบัติ สำหรับชาวพุทธที่เห็นภัยในสังสารวัฏในโอกาสต่อไป ทีนี้ มันจะมีกุศลบางประเภท ที่กุศลเจริญอนุสัยเสื่อม กุศลเจริญอนุสัยเสื่อม เห็นมีในสติปัฏฐานว่า ปุณจะปรังภิกขเว ภิกขุอุจจาระปัสสาวะกัมเมสัมปชานการีโหติ ซึ่งแปลเอาความว่า ในการที่จะไปอุจจาระปัสสาวะน่ะ ควรรู้โดยประการต่างๆ ปชานาติแปลว่ารู้โดยประการต่างๆไอ้รู้โดยประการต่างๆน่ะ รู้สามใน หนึ่งโกคัจฉติ ที่จะไปห้องน้ำมาใครไป สองตัสสะคมนัง รู้ว่าไอ้ที่ไปเนี่ยเป็นของใคร สามกิงกรณาคัจฉติ เพราะเหตุอะไรจึงไป <coughs> โกคัจฉติใครไป เดินไม่ใช่ชื่อ พูดถูกไหม เดินไม่ใช่ชื่อพูดถูกไหม ถูกนะเดินไม่ใช่ชื่อ เพราะ ชื่อไม่ได้เดินถูกนะฮะ แต่ว่าเดิน เดิน เดินไม่ใช่ชื่อเพราะชื่อไม่ได้เดินแต่ว่าเดิน เดินมีชื่อชื่อว่า ชื่อว่ารูปเดิน เขาถึงถามว่าโกคัจติใครเดิน ก็รู้ว่ารูปเดิน ถูกต้อง รู้ว่ารูปเดิน กิงกรณาคัจติ ไอ้ที่ไปห้องน้ำเนี่ย เขาบังคับให้เราไปหรือเราบังคับให้เขาไป จะตอบเร็วสิ เขาบังคับให้เราไปหรือเราบังคับให้เขาไป ฮะ เอ๊ะก็ไปทุกวันไม่รู้หรือไงฮะ <coughs> เขาบังคับให้เราไปหรือเราบังคับให้เขาไป เขาบังคับให้เราไป เขาบังคับให้เราไป เขาเนี่ยยังไม่ถามเราว่าใครเขาก็แล้วกันเขาบังคับให้เราไป ถ้าเขาบังคับตอนกลางคืนน่ะจะไปไหม ถ้าผีดุล่ะ ผีดุไปไหม เอาไม่ไปไม่ไปอย่าไป ถ้าเขาบังคับตอน6 ทุ่ม จะไปไหมหรือจะไปเอา6 โมงเช้า เอาใครไม่ไปเดี๋ยวตกลงกันบ้านอยู่ที่ไหนเดี๋ยว เขาบังคับให้ไปนะเขาให้บังคับให้ไปเมื่อไหร่ก็ต้องไปเมื่อนั้นแหละ ถ้าไม่ไป ลองนึกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ไปสิไม่ไปสิจะได้เป็นข่าวต้องไป เขาบังคับให้ไปก็ต้องไป ไอ้ที่เรารู้ว่าเขาบังคับให้ไปน่ะ มันเป็นปฏิปักษ์ต่อความอยากไป ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาบังคับให้ไปเนี่ยเราก็จะคิดว่าไปเถอะ ไปทำกิจให้เสร็จมันจะได้สบาย นี่ความเห็นผิดมันจะเป็นอย่างนี้ไปทำกิจให้เสร็จมันจะได้สบาย ถามหน่อยเถอะ ถ้าไปทำให้เสร็จแล้วมันไม่สบายเนี่ยจะไปไหม ถ้าสมมติว่าไปทำกิจพนั้นเสร็จ มันไม่สบายมากขึ้นเลย แต่ถ้าทนไม่ไป ก็ทนไป แต่ถ้าไปเข้าจะไม่สบายมากขึ้นจะไปไหม ไม่ไปแต่มาก็ไม่ไป ไม่ไปอ่ะ เพราะว่าถ้าไปทำอะไรเขามันก็ไม่สบายมากขึ้น ถามอีกครั้งไปไม่ไป ก็จะอยู่ยังไงเราไปโท ถึงจะยังไงยังไงก็ต้องไป ไปแล้วตายเนี่ยจะไปไหม เก่ง ไปมาหลายที่แล้วพวกโยเจอโยมคนนี้เก่ง ถ้าเขาบังคับให้ไป พอไปทำกิจเสร็จแล้วตายจะไปไหม โยมไปไหมไม่ไป ไปยังไงไปแล้วตายไปทำไมใช่ไหม ถ้าไม่ไปแล้วจะอยู่ยังไง ไหนลองวาดภาพที่จะอยู่ยังไงไม่ไป ฮะ ตรงนั้นได้เหรอ ก็ต้องเสียชื่อตรงนั้นแหละ จริงๆอะนะจริงๆอะไป จริงอะไป เขา มีคนอะไรนักเรียนเกษตร เขาก็คุยด้วยนะคุยด้วย เขาก็เป็นคนนั่งสมาธิเขานั่งสมาธิ ก็บอกกับเขาว่าถ้ารอบๆตัวเราเนี่ยรอบๆตัวเราเขาเอาถ่านมาจุดนะเอาถ่านมาจุดลุกแดงร้อนเชียว ถ้าเรานั่งสมาธิอยู่อย่างนั้นได้ เขาก็ตีค่าตัวให้ว่าชั่วโมงละเท่านั้นเท่านั้นออกจากงานแล้วไม่ต้องทำงานละ เขามีค่าตัวให้ แต่ว่าถ้าเหยียดเมื่อไหร่ไม่ได้นะถ้าพลิกหรือเหยียด ไม่เลย เพราะฐานมันติดอยู่รอบตัวนี่ ตกลงไหมชั่วโมงละเท่านั้น เขาก็ลองนั่งดู ได้12 นาทีเท่านั้นแหละ เขาบอกไม่ก็ไม่สิทนไม่ไหวนี่ ทุกเป็นของจริงเนี่ยฮะ ทุกบางอย่างเกิดขึ้นแล้วแก้ได้แต่ว่าทุกอย่างจะบังคับไม่ให้เกิดไม่ได้ จะบังคับไม่ให้เกิดไม่ได้ <coughs> สติปัฏฐานที่ถูกต้องน่ะ ต้องการตัณหาในลักษณะอย่างนี้ มันถึงความมาต้องนี่ ต้องไป ต้องเปลี่ยน ต้องเดิน ต้องยืนต้องนั่ง ต้องนอน ไอ้เวลาหิวเนี่ยต้องไหม โยมคิดให้ดีนะถ้าเวลาหิวเนี่ยมันต้องไหม ต้อง เพราะอาหารเข้าปากแล้วมันต้องไหม ต้องอะไร ต้องเคี้ยวพอเคี้ยวแล้วต้องไหม ต้องอะไร พอกลืนแล้วต้องไหม ต้องอะไร ถ้าอย่างนี้สิอย่างนี้สิตัณหาจะหนุนไม่ได้ ตัณหาจะหนุนไม่ได้อย่างเนี้ยท่านถึงบอกว่าอาตาปีขยันนะ สติมามีสตินะสัมปชาโนรู้ตัวทั่วพร้อมนะ วินัยพิชาสัง พึงกำจัดโลภะโทสะเสียโดยอาการอย่างนี้ อย่างนี้สิจะเป็นฐานที่ถูกต้องด้วยเหตุผลไม่ใช่ถูกต้องใครที่จะมาพูด ถูกต้องตาม พระพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดนะ ว่าอาหารเข้าปากแล้วเธอจะต้องเคี้ยว พระพุทธเจ้าบังคับไว้หรือเปล่า เปล่าแต่อะไรบังคับ ธรรมชาติ ตามความเป็นจริงของเขาแหละบังคับไว้ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ไปพบความจริงแล้วเอาความจริงนั้นมาสอนพวกเราซึ่งยังไม่รู้ ถ้าธรรมะเป็นธรรมชาติในลักษณะอย่างที่ท่านทั้งหลายเข้าใจอย่างเนี้ย คนทั้งโลกยอมรับไหม คนทั้งโลกในยอมรับไหมที่ไปห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยต้องไป ถึงไม่อยากก็ต้องไป คนทั้งโลกเขายอมรับ ว่าหิวต้องกินเขายอมรับไหม ว่าข้าวต้องเคี้ยวเขายอมรับไหม ว่าเคี้ยวแล้วต้องกลืนเขายอมรับไหม อย่างนี้เป็นศาสนา เป็นสากล ชาวโลกต้องยอมรับแม้คริสตศาสนิกอื่นๆต้องยอมรับหมด ของท่านเป็นสากลคงทนต่อการพิสูจน์สาธารณะแก่สัตว์ทั้งหลาย ต้องยอมรับ <coughs> เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจะฝ่าฟันพุทธศาสนามาถึงเราได้เหรอมีเหตุผลจริงๆ ของท่าน <coughs> ยอมรับแค่นี้ก็ยอมรับ เรื่องดอกไม้บูชาพระเนี่ยยอมรับไหม ไปที่บ้านไปถามโยมผู้ชายยอมรับไหม ถามคนข้างๆบ้านยอมรับไหม ว่าทำบุญคราวที่แล้วที่ทำอย่างนี้เพราะเหตุอะไรจึงทำอย่างนี้ เขาก็ยอมรับ ว่าฉันรู้ไม่ทัน รู้ไม่ทันฉันเองรู้ไม่ทันตัวฉันเอง เป็นอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีก <coughs> เนี่ยเรื่องศาสนาก็เป็นอย่างนี้ ศาสนาก็เป็นอย่างนี้ได้ข่าวว่าโยมวันที่เท่าไหร่ไม่รู้จะเริ่มปฏิบัติกันอะไรกันแต่มาไม่มีส่วนมาชี้แนะเรื่องปฏิบัตินะแต่ว่าพูดเหตุผลเล็กๆน้อยๆที่เคยได้ยินได้ฟังมาว่า แนวทางการปฏิบัตินะน่าจะ ในลักษณะนี้ <coughs> ก่อนจะมาเคยไปทางไกลสุพรรณมองนะ บวชแล้วก็ไปขึ้นกรรมฐาน เป็นคนที่อยากรู้เรื่องกรรมฐาน อาจารย์ก็สอน สอนให้ยกมือ สติก็มาอยู่แถวนี้ แล้วสติก็มานี่ท่านก็บอกว่าเป็นมโน มานี่แล้วขึ้นนี่วิ่งไปเลยไปไหนเลยไม่รู้วิญญาณตัวนั้นนะ เราก็สงสัยวิญญาณไหน พออยู่ต่อมาหลายพรรษาหลายพรรษาก็ไปคุยกับท่าน เวลาจะปฏิบัติก็ต้องยกมืออีก ยกมือถามว่า หลวงพ่อ ยกมือผมว่าก็เป็นของดีผมอยากให้ยก โอ้ยถามตัวนี้ไม่ได้ฉันเพลเลยมื้อนั้นน่ะ นิมนต์ฉันไปฉันก๋วยเตี๋ยวแน่ ถาม มันหลายภาษาแล้วนี่ก็สงสัย ว่าหลวงพ่อใครให้ยก ทำให้เลยเหงื่อออกซิดเลย ไม่ตอบ เพลไม่ให้เณรมาอดเลยต้องไปฉันก๋วยเตี๋ยว ถามว่าใครให้ยกตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ไปบ้านหมออยู่ปริวาสไปอยู่อีกเดือนหนึ่ง ก็ไปปฏิบัติ ยกยากเตียบหย่อนยัน ไปอีกเดือนหนึ่ง นั้นจะบวชทั้งทีละพรรษาหน้าศึกละ ก็ไปก็ไปอยู่อาจารย์ตอนนี้ท่านเสียแล้ว ท่าน แล้วพระครูท่านวาดอยู่แต่มาก็ปฏิบัติด้วย ก็ท่านก็บอก ยก เราเห็นว่าเข้าท่า ปฏิบัติหลายวันก็ถามท่านอีกว่า ท่านพระครูครับ ไม่ยกไม่ได้หรอครับ ท่านก็บอกว่าครูบาอาจารย์ก็สั่งให้ยกยกเถอะหน้า ยกก็ยก ยกไปทั้ง 2-3 วันถามว่า ท่านพระครูครับ ใครสั่งให้ยกครับ จะถามว่าทำไมปฏิบัติยังไงก็ปฏิบัติไปเถอะเว้ย ท่านว่างั้น ปฏิบัติไปปฏิบัติไปก็มีหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งอายุสัก70แล้วฮะ พองยุบท่านอย่างเงี้ย แม้อำนาจของสมาธิไม่ใช่ล้อเล่นนะอาจารย์สำรวมไม่ใช่นะสมาธินะ ท่านนั่งของท่านนะ2 ชั่วโมงได้แล้วนะอาตมาก็อยู่ในกองก็ท่านก็นั่งปฏิบัติของท่านหลวงลุงชั้น พอ ตี 1:30โอ้ยยุบโวย ก็นึกแปลกใจเอ๊ะ ถามหลวงลุงหลวงลุง ท่านบอกว่า อย่าเรียกอย่าเรียกเดี๋ยวเสียพองโวยยุบโวย ต้องเอาไปโรงพยาบาลสระบุรี ไปให้หมอสุดบรรทัดเอา2 เข็ม กลับมาหายไม่พองไม่ยุบแล้วกลับมาหาย หายก็บอกหลวงลุงจะพองอย่ายุบอีกเลยมันดึกก็ผมว่าต้องเอาไปทุกทีเลย พอของอีกยุบอีกนั่งอีก ท่านบอกคุณเอ้ยมันเป็นสุขเหลือเกินละคุณ เป็นสุขจังละ แล้วสุขทำไมจะต้องพองต้องยุบโวยอย่างนั้นด้วยล่ะมันเผลอไปเผลอไป แล้วพอสงบไปไหนสงบต้องพองต้องยุบท่านเชียวแหละ ติดเลยเดินตั้งแต่ในการ6 โมงเช้าซ้าย คุยกันท่านกลางคืน ฟังลุงเดินจงกรมเหรอครับ เดินยังไง บอกว่าผมเห็นลุงดูผมนอนดูลุงเดินอ่ะผมว่ากว่าลุงจะบรรลุเนี่ยผมว่าน่ากลัวขางลุงเสีย เพราะว่ามันต้องคอยระวังนี่ใช่ไหมมันก็ยก อะไรอย่างเงี้ยนะ